อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มันไปต่อครับ มันไปต่อแล้วครับ ทุกคนไม่กดไลค์เนี่ย ผมจะหยุดทันที โอเค ทุกคนกดแล้วใช่ไหม <coughs> หวังว่าทุกคนกดแล้วนะ กูไม่รู้เหมือนกันว่ากดแล้วหรือยัง ที่ผมจำความได้ก็คือก่อนนะไอ้ก่อนสงกรานต์ปีที่แล้วทุกคน <coughs> สงกรานต์ปีที่แล้วอะไรนะ พี่เนม เนมแท็กกิ้ง พี่เนมใส่ชุดบลูมาสเตอร์ โอ้โห เอามาแจกเหมือนเดิมเลยนะดาบนี้ ตัวละคร ครับ ตัวนี้กูมีแล้ว เอาตัวนี้ กูเอาคน กูเอาตัวนี้ กูเอาตัวนี้ 4v4 อีก 5 เกม บักกู นี่คือรหัสเก่าอะ แต่มันโดนแบนไปแล้วอะ เออ กูเอาหมดมา 4v4 จัดอันดับไปเลยครับทุกคน เนมใส่ชุดบลูมาสเตอร์ เต้าอีอะไรนะ เต้าอีอะไรนะที่มาแทนเนมวันนี้ ไม่เอาเนม ไม่เอาเนม เดี๋ยวเอามารอบักกู กูเจมบอกนะ เมื่อไหร่มันจะได้สักทีวะ 30 ชาติผ่านไปได้แล้ว แดนชำระบาปนี่ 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 มึงมาต่อยกับกูเลยไหมนี่กู มันไม่มีเหตุให้กูซื้อแล้วกูจะใส่ตัวนี้มาทำไม กูเกลียด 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 แม่งเหรอ อันนี้ก็ไม่เห็น อันนี้อาร์ชิบหายแล้ว กูเอาไว้ไหนเนี่ย กูใช้ลูกซองระยะไกลไม่ได้ เวร ชิบหายแล้ว
ตัวเดียวแล้ว มันไป ตัวเดียว รอมันชุบกันเหรอ
Triple kill.
เขาพูดว่าเมื่อกี้
Double kill. Double kill.
แต่ก็อยู่เงียบนะครับ ผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่ครับ ไม่ได้เล่น Free Fire Max นะครับ เล่น Free Fire ธรรมดานี่แหละ จริงก็อยากเล่นนะ คุณตีนกู โอ้ยค้าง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 ในนำกวนตีนละ ค้าง กวนตีนแล้วเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าวางเยอะเฮ้ยไอ้วอลเต็ม map เลย เฮ้ยไอ้วอลเต็ม map แล้วเฮ้ยไอ้วอลเต็ม map แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้วอลเต็ม map แล้วชิบเป่งแล้วไงเราสัตว์เลยนะครับ ต้องมีการต่อสู้อะไรข้างหลังนี่ อุ้ยชิบหายแล้วไง
Double kill.
เฮ้ย มันถือสองเชี่ยสามกระบอกในตัวละ ไม่เยี่ยมเลยไม่ได้ใช้ skill ของตัวนี้สักทีเลยนี่มันต้องใช้เหตุ หัวพาเลย เดี๋ยวมันไปแทงได้ว่ะ เนี่ยเธอก็ได้ละ ดีมากเลย ตีน แกกวนตีนกูเหรอ มึงกวนตีนกูเหรอ มึงก็แค่วางให้วอปิดไว้ข้างหลังดิ แตก
Double kill. Triple kill.
มาหลบเลยตรงนี้จ้า Silver 2 Silver 1มา จะอันดับรีเวอร์สตุย มาหวังอย่างเดียว หวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เอ๊ะ สงคราม1 v 1เข้าไปเฮ้ย ผมจัดเป็นโหมดหัวโตไว้สักหนึ่งอันแล้วกันนะ ผมจัดเป็นโหมดหัวโตให้แล้วกันนะเพราะอันนี้ผมจะจบคลิปแล้วนะ โหมดหัวโตสักหนึ่งตาแล้วกันนะถ้าจำได้โหมดนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว จำได้แค่2 ปีที่แล้ว ปี2023นู่นแบนปี2023ผ่าน1 ปีกูไม่เล่นผ่านมาปีนี้กูเล่นเฉย เด้อ บ้าบุกุตุกุดิกุดะอาจุกุเละ นี่เหรอฉันไม่เชื่อ มันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆไม่เราจะทุย มันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอเจ้านายจ๋า ไม่ใช่เจ้านายจ๋านี่มึงม้วนแล้วเจ้านายจ๋า แล้วอะไรนี่เจ้านายจ๋าไม่งพูดเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ยเจ้านายจ๋า ปืนนี้ ลูกซองมันมีปรับเป็นหมดระเบิดด้วยกูทำได้ กูเชื่อเลยกูเสียชีวิต เบอร์2มันคุ้นยังวะ <coughs> ยังมันกันนะผมจะฟาร์ม ซองจุดซองกับสุนโน่นนี่นั่นโอเคเก็บ นี่ฟาดไป คือรหัสเก่าคือรหัสแรกของเรามีชุดบูมันเตอร์มีชุดนู่นนี่นั่นนะ แต่ก็โดนแบนไปเพราะ ปืนนะครับ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เอาต้องตอกกูด้วยเนี่ย เห็นคนอยู่ตรงนู้น ไม่น่าไว้ใจ ทิ้ง ไม่มีประโยชน์ เอาเช่นก็หมด ทิ้งหมดประโยชน์ อุ๊ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกกูจะตายแล้วเนี่ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไปตรงนั้น
หายลงเลยกู ซาบังคาวีรีสอร์ท
ไปตรงนั้น
บ้านเนี่ย มีระเบิดสองลูก Help me please. Help me please. Please the help me. Help me the please. Please the fucking the shit the fucking the shit. ใครก็ได้ช่วยกูทีกูตายดีกว่าอย่างนั้น อะไรมัน หัวกูไม่โตกันเลยไอ้ก็ ปัญญาอ่อนหมดตัวเลย ในหัวกูไม่โตเลยหัวกูยังปัญญาอ่อนเหมือนเดิม หัวกูต้องฉลาดมากขึ้นดิวะถ้ากูหัวโตอ่ะ สมองกูต้องใหญ่แบบ big size ใจแอนเบิ้ม ไม่ใช่เบิ้มแบบนั้น ใช่เบิ้ม
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ดีไป เสียงปืนคำรามนะมึงอะ คือถ้าเพื่อนบอกว่าหลังต้นไม้เนี่ยกูจะงงมากเลยหลังต้นไม้ไหนวะ เจ้า ก็เจ้าของ เฮ้ยมันไม่โดนสักทีวะ โอ้ยชิบมันอยู่ข้างบน โอ้ยสัตว์อยู่ข้างหลัง โอ้ยกูเพิ่งลง แม่งกูจำได้แล้วกูเพิ่งลงเนี่ยโอ้ กูเพิ่งลงเนี่ยกูจำได้เลยนะไอ้เหี้ย ไอ้สากเอ้ยโอ้โห โชคดีจริงๆเลยกูเนี่ย สักตัวแล้ว มีอะไรไหมโอเคยังไม่มีปืนนี่ก็ยังดี มีอะไรไม่ใช่เหลือ ผมขอแลกเปลี่ยนกับปืนดีครับ
ของอยู่นี่
งั้นกูแลกเปลี่ยนกันดีกว่าครับ อุ้ยอุ้ยชิชิชิ อยู่มันโอ้โหแม่งแดงเถือกเลย สัตว์แม่งแดงเถือกเยอะแจ๊ดเลย แดงเถือกแจ๊กแจ๊กเลยไอ้เหี้ยแม่ง มันจะสันเดบอลบัว เดียวกันโอเค ไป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 สิว่ามันเป็นผู้หญิงด้วยเหรอในทีมกูอะ มีผู้หญิงด้วยว่าทีมกูอะ
ขอของหน่อย
อุ้ยเวนเฮ้ยมันใกล้จะถึงเวลาจบกูแล้ว เดี๋ยวผมตัดต่อให้แล้วนะ ยาวเกินความจริง เฮ้ย มันเกินเวลา Yes โอเค ขอบ๊ายบายนะครับทุกคน